คุณแม่ตั้งครรภ์กินยาบำรุงครรภ์บำรุงเลือดหรือว่าแคลเซียมที่ได้มาจากโรงพยาบาลแบบไหนให้ถูกวิธีกินแบบไหนที่จะให้ยานะคะดูดซึมไปหาทารกในครรภ์มากที่สุดค่ะสิ่งแรกเลยนะคะสำหรับยาบำรุงครรภ์นะคะที่คุณแม่จะได้ไม่ว่าจะเป็นโอบิมิน เอ แซด โอบิมิน เอ เอฟ โฟลิก นาตาลอนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่เวลาเราไปฝากครรภ์แล้วคุณหมอจ่ายยาบำรุงครรภ์ให้คุณแม่สามารถรับประทานวันละหนึ่งครั้งนะอาจจะเป็นหลังอาหารเช้าหรืออาจจะเป็นช่วงก่อนนอนนะหรืออาจจะเป็นระหว่างวันก็ได้สำหรับยาบำรุงครรภ์คุณแม่สามารถทานได้นะคะในระหว่างวันแต่ข้อห้ามของการทานยาบำรุงครรภ์นะคะก็คือห้ามรับประทานพร้อมกับนมหรือว่ายาแคลเซียมเพราะว่านมหรือยาแคลเซียมเนี่ยจะไปลดการดูดซึมประสิทธิภาพของยาบำรุงครรภ์นั่นเองค่ะตัวที่สองนะคะก็คือยาบำรุงเลือดยาบำรุงเลือดเนี่ยจะได้ในบางคนจะได้ในกรณีที่คุณแม่มีปัญหาเรื่องของซีดคำว่าซีดคือความเข้มข้นน้อยกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะถือว่าซีดซึ่งการจ่ายยาบำรุงเลือดก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณหมอนะคะว่าคุณหมอจะจ่ายให้คุณแม่กินแบบไหนเช้าเย็นหรือวันหนึ่งครั้งหรือวันละเท่าไหร่ให้คุณแม่กินตามที่คุณหมอจ่ายตามที่คุณหมอแนะนำเราสามารถรับประทานยาบำรุงครรภ์กับยาบำรุงเลือดพร้อมกันได้เลยไม่ต้องวิตกกังวลนะคะแต่ยาบำรุงครรภ์และยาบำรุงเลือดห้ามรับประทานพร้อมกับนมหรือว่าแคลเซียมโดยเด็ดขาดเพราะนมหรือแคลเซียมจะไปลดการดูดซึมนะคะประสิทธิภาพของยาบำรุงครรภ์แล้วก็ยาบำรุงเลือดค่ะส่วนแคลเซียมนะคะที่คุณแม่จะได้อีกตัวหนึ่งแคลเซียมรับประทานเมื่อไหร่ก็ได้นะคะแต่อย่าไปทานพร้อมสองตัวนั้นนั่นแหละที่กล่าวมานะเพราะถ้าแคลเซียมหรือนมเนี่ยไปทานพร้อมสองตัวนั้นมันจะทำให้เป็นลดประสิทธิภาพการดูดซึมยาบำรุงครรภ์บำรุงเลือดเพราะฉะนั้นแคลเซียมนะคะหรือว่าพวกนมเนี่ยควรรับประทานห่างจากยาบำรุงครรภ์หรือยาบำรุงเลือดนะคะอย่างน้อยเนี่ยค่ะสองชั่วโมงขึ้นไปจะทำให้ได้ประสิทธิภาพดีทั้งยาบำรุงครรภ์ยาบำรุงเลือดหรือว่าตัวแคลเซียมนั่นเองค่ะ